อาจารย์ถ้ามันมีดราม่า
อ่า
เรื่องพระพิฆเนศที่เขาบอกว่าคนพุทธไปบูชาพระพิฆเนศคุณไม่ใช่พุทธแท้คุณไปไหว้เทวดาทำไม
พุทธแท้เป็นยังไง
ก็
มันมันผสมกลมกลืนกันไปหมดเพราะทุกศาสดาลงมาสอนให้มนุษย์เป็นคนคนคนดีอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมกับใคร
อืมฮึ อื ม ครับ
และพิฆเนศก็คืออยู่ในศาสนาของฮินดู
ครับผม
นั้น ศาสดาของฮินดูก็มาบวช ในศาสนาพุทธ
อืมฮึ
ทุกที่มีโบสถ์ไหม
อืมฮึ
มีโบสถ์เหมือนกันหมดคริสต์ก็มีโบสถ์อิสลามก็มีโบสถ์ แล้วมันแตกต่างตรงไหนอ่ะ
อืมฮึ
มันแยกแยะกันไม่ออก
อืมฮึ
นั้นเมื่อศาสนาฮินดูเนี่ยมาศึกษาพระไตรปิฎก
อืมฮึ
ในยุคเดียวกับพระสังฆำจังประวัติมันมี
อืม
เมื่อเขาไปตั้งเนี่ยแล้วทำไมของเราต้องมีสักเคพระพุทธเจ้าบอกเทวดามีจริงขึ้นไป
อืม
บนดาวดึงให้ดูเลยปกพุทธมารดาพระอินทร์พระพรหม
อืมฮึ อืมฮึ
แล้วเปิดโลกอ่ะให้เห็นสามโลกเลยเทวดาเป็นไงมนุษย์เป็นไง
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
นรกเป็นไง
ครับ
นั้นเมื่อเห็นกันถึงสามโลกเทวดาทำบุญไม่ได้
อืม
ผีทำบุญไม่ได้ต้องอาศัยมนุษย์
อืม อืมฮึ
มนุษย์เกิดมาเพื่อใช้กรรม
อืมฮึ
แต่สามารถทำบุญได้
ครับผม
เลี่ยงกรรมได้
ครับ
นั้นรู้แล้วว่าเนี่ยกรรมมันเป็นอย่างนี้คุณจะไปทำนะ
อืม อืม
ไม่ต้องให้ใครมาสอนมาสั่งหรอก
ครับผม
คุณก็ทำเด็ก
ครับ
ปลูกข้าวได้ข้าวปลูก ส้มได้ส้ม
ครับผม
คุณไม่ปลูกไม่ทำคุณจะกินพาราให้มันสิบนาที
ครับ ครับผม
ต้องเงินต้องเยอะต้องเยอะ
โอ
มันถึงจะมีคนบุกน้ำลุยไฟไปช่วย
้ ครับผม
นะคนที่บุกน้ำลุยไฟไปเนี่ยเขากล้าไหมเขาแลกด้วยอะไร
อืม อืม อืมฮึ
เขาแลกด้วยเงินแต่เขาแก้ได้ไง
อืม
นะสิ่งเหล่านี้เขาไม่กลัวมาเด็กเดี๋ยวเขาแก้
อืมฮึ
กรรมเวรมีจริงแก้ได้
ครับ
ทำไมจะแก้ไม่ได้ตัดกรรมตัดข้อ ส่งกรรมส่งให้ไปเกิดใหม่เพราะกรรมมันก็ไม่มาในหลักพุทธศาสนาถ้าคุณอ่านให้เข้าใจ
อืมฮึ อืมฮึ อืม อืมฮึ
อ่านให้ลึกซึ้งอ่านให้แตกฉานมันมีหมด
อืมฮึ
บัญญัติไว้หมดคุณแปลบาลีเป็นหรือเปล่าล่ะ
อืมฮึ
ใช่ไหม เนี่ย สิ่งเหล่านี้ทำไมจะตัดไม่ได้ปัดมันออกไป
อืม อืมฮึ
อ่านะโมตัสสะ
อืมฮึ
แค่นี้คุณโบกไปมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว
อืมฮึ
อ่าปัสสะ ตัสสะ
คนพุทธบูชาพระพิฆเนศได้
ทำไมจะบูชาไม่ได้
อ่าฮะ
ใช่ไหม
บางทีเราต้องอาศัยกำลังของเทวดาด้วยใช่ไหมอาจารย์
ก็เทวดาเป็นผู้มาส่งเสริมนั้นก็เชิญเทวดามาเนี่ยถ้ามาทำพิธีกรรมเขาตัดที่เมสุนันตุ
อืมฮึ
แต่ถ้าเชิญมาฟังธรรม
อืมฮึ
ธรรมัสสวนกาโล
อืมฮ
ใช่ไหมผลิตวานะเมตังสเมตังเชิญมาฟังการสวดพระปริตเทวดาก็ให้ศีลให้พรขอให้เจริญเจริญ
ึ อืมฮึ
แต่ว่าคุณจะทำพิธีคุณทะลึ่งไปลงธรรมัสสวนกาโลไอ้เชี่ยมึงโกหกกูผิดสัจจะ
อืม
มึงฟังกูมึงเชิญกูมาเพื่อฟังมึงสวดมนต์แต่มึงไปทำพิธีกรรม
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
ก็สาปแช่งให้มึงชิบหายชิบหาย
อ
สัจจะง่าย
ื มครับผม
แค่เนี้ยสักเคกูยังไม่รู้เรื่องเลย
อืมฮึ
แล้วทุกขปัตตาเนี่ย
อืมฮึ
กว่าเทวดาจะกลับเสียอกเสียใจถึงจะให้ศีลให้พรกัน
ครับ
รำคาญเสียเวลา
อ่าฮะ
สัพเพพุทธาพระปัตตาเลยสี่บรรทัดจบไหม
อืม ครับจบเลย
เอาหวานหน่อยไหม
ครับผม
อ่าไม่โกรธกันมาแล้วอารมณ์ดี
ครับผม
หัดทางบังโคมยอกรอชุลี อ่า อ่า ลูกถวายเนี่ย ภัตตาหารอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
ท้าวเทโวมายินดี
ครับ
อิ่มหนำสำราญแล้วขอเชิญท่านคืนกลับหลังยังสวรรค์วิมานเมฆแสนสูงสัตว์
อืม
จะอยู่ช้ามันไม่ได้จะเที่ยงสายไหลนาฬิกาก็คือกินเสร็จแล้วรีบกลับอ่ะหมายว่าเขาให้เชิญดำเนินคืนกลับหลัง
ครับครับครับผม ครับผม
นะเขาก็ต่อด้วยกาบยานี
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มนต์เนี่ยอยู่ข้างหลัง
ครับผม
เรียนให้มันถึงดิ
ครับครับ
ใช่ไหมนั้น ของทุกอย่างมันจะครบวงจรเนี่ยมันจะจุดระเบิดได้ดินน้ำลมไฟมันต้องสัมพันธ์กัน
อือฮึ
โอมทวราทวลังจง เปิด
อืม
ใช่ไหมนั้นของฝรั่งมันไม่มีโอมทวราเพราะมันเป็นของฤาษี
อืม อือฮึ
อ่าแล้วฤาษีเกี่ยวอะไรกับศาสนาพุทธอ่ะ
อือฮึ
ฤาษีผู้ถือศีลไง
อื
แล้วถ้าที่คุณนับถือฤาษีทำไมคุณไม่พูดอ่ะ
ม อือฮึ
พิฆเนศก็เหมือนกันอ่ะ
ครับ
ก็เป็นเทพไงแล้วคุณรู้ไหมว่า
อือฮึ
สิ่งที่คุณบูชาไปทั่วทั้งโลกเนี่ยพิฆเนศรับก่อน
อ
องค์อื่นรับทีหลัง
ืม อือฮึ
ต้องผ่านพิฆเนศก่อน
ครับผม
นั้นข้อเสียของพิฆเนศก็คือหนูเยอะ
อือฮึ
แค่นั้นเองนั่นคือบริวารเขาแต่ว่าโชคลาภคุณได้แน่นอน
โอ้โฮ สุดยอด ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อ่า